สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ ฐิติวัฒน์ ทองอ่อนนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังอัด คลิปวิดีโอนะครับ ผ่าน อ่ะแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสอนพิณออนไลน์นะครับ นั่นก็คือแอป Zoom นะครับ แอป Zoom สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะครับ ก็อ่ะ ที่ผมบันทึกนี้ก็คือจะบันทึกให้ดูนะครับว่าเหมือนเวลาที่เราอ่ะเรียนออนไลน์กับผมผ่าน Zoom นะครับ เสียงที่เราได้ยินคุณภาพที่คุณภาพเสียงที่เราได้ยินนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณเหมือนที่เราเปิดดูใน YouTube นี้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็อยากให้เราอ่ะ เหมือนตั้งคุณภาพให้มันสูงนะครับ คุณภาพ คุณภาพของวิดีโอให้ชัดที่สุดนะครับ โดยเข้าไปที่ที่รูปอ่ะฟันเฟืองนะครับ แล้วกดคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกคุณภาพนะครับ เลือกอ่าตัวเลขที่สูงที่สุดเลยนะครับผม อ่าทีนี้เราลองมาฟังเสียงพิณนะครับ อ่าอันนี้คือผมตั้งสายในคีย์ A minor นะครับ สายหนึ่งอ่าสายหนึ่งเสียงมี สายสองเสียง A สายสามเสียงมี อันนี้นะครับ มีลามีนั่นเองครับ อ่า ก็คือตัวนี้นะครับ ไมค์ผมจะต่อเข้ากับ Audio Interface แล้วก็พิณก็ต่อเข้ากับ Audio Interface นะครับ แล้วก็ต่อกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ภาพและเสียงอ่ะมีความชัดเจนนะครับ พิณผมก็เป็นพิณ สดๆเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ เพื่อให้ง่ายในการฟังนะครับผม อ่ะนะครับผม ทีนี้อ่ะวันนี้นะครับผมก็จะมา อ่ะลองมาสอน อ่ะไม่ใช่สอนครับ เหมือนมาแนะนำก็แล้วกันครับ ใช้คำว่าแนะนำมาแนะนำการเล่นพิณนะครับ เพลงปลาค้อใหญ่นะครับผมปลาค้อใหญ่ครับปลาค้อใหญ่ อ่ะ โอเคครับ อ่ะโอเคนะครับผมพูดลาวพูดไทยสลับกัน เมื่อกี้ใส่ใส่แจ็คช็อตนิดหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคขออภัยด้วยนะครับอ่ะเราจะเห็นหน้าจอที่ผมแชร์อยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะก็จะเป็นอารมณ์เหมือนที่เราเรียนออนไลน์กับผมเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมจะพูดคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเรียนออนไลน์เราก็จะ อ่ะ พูดคุยตอบโต้กันเล่นให้ดูอย่างนี้นะครับผม ก็อ่ะ ลองดูครับอ่ะ เพลงตัวนี้ อ่ะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่ะตัวลานะครับ ลา แล้วก็ซอนลาซอนลาซอนมี นะครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งครับ นะนะครับผม แล้วก็ต่อไป อ่ะอยู่ในตัวนี้นะครับ เรมีเรมีโดนะครับ อ่ะแล้วก็ตามด้วย อ่ะทีลาทีมีซอนลานะครับ อ่ะนะครับผมต่อไปอ่ะวรรคที่ห้าก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย อ่ะนะครับผมก็เหมือนกันเอาเราแกะตามช้าๆก่อน ลา แล้วก็ซอนลาซอนลาซอนมีนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็ต่อไปเลมีเลมีโดทีลาทีมีซอนลา เลมีเลมีโดทีลาทีมีซอนลานะครับผม ต่อไปอ่ะ วรรคที่เก้านะครับห้องที่เก้า มีเลโดทีโดลาซอนลา นะครับผมอ่ะตัวนี้มันจะมีเทคนิคนะครับคือการเราดีดตัวลา ตัวซอนไม่ดีด แล้วก็ตัวลา อ่าจะเป็น อ่าสำหรับมือใหม่นะครับอาจจะยังทำไม่ได้เราก็เล่นตามโน้ตไปก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ฝึกมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็อ่ะลองฝึกดู ใช้การฟังดูก่อนนะครับเราเราฟังก่อน อ่านะครับจะเป็นแบบนี้เพื่อให้สัดส่วนโน้ตมันทันกับจังหวะนะครับ มีเลโดทีโดลาซอนลานะครับผมอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ตามด้วยซอนลาโดเลโดลาลาอ่ะในตรงนี้นะครับจะมีเศษตรงนี้มี อ่ะมีซอนลาโดเลโดลาลานะครับเป็นไหมเศษมันเศษข้ามห้องมานะครับมีซอนลาโดเลโดลาลานะครับ นะเราก็จะซ้ำอีกเหมือนเดิมนะครับมีซอนลาโดเลโดลาลา อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูช้าๆนะครับผม ตั้งแต่แรกเลย สามไป อ่ะนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะลองพาอ่านโน้ตนะครับอ่ะ โอเคนะครับบางคนอาจจะอยากจะเล่นก่อนแล้วค่อยเข้าจังหวะหรือว่าบางคนอยากจะเข้าจังหวะให้ได้ก่อน หรืออ่าแล้วแล้วมาค่อยเล่นพิณอย่างนี้ก็ได้ทั้งสองนะครับ อ่ะ อืมโอโอเคครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เออ มี accident ตั้ง ตั้งเสียงผิดนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคครับ ขออภัยด้วยเมื่อกี้ <chuckles> อ่ะ อันนี้นะครับ เราจะได้ยินเสียง เสียงคลิกนะครับผม อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเมโทรนอมนะครับ ที่ผมเคยย้ำ น่าจะหลายคลิปแล้วนะครับ ที่ ที่ อ่า ถ้า ถ้าคนไหนที่เรียนกับผมนะครับ เรื่องของจังหวะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาอ่านนะครับ เราอ่านตามได้เลยนะครับ โอเค หนึ่ง สอง ไป ลา หยุด ซอนลา ซอนลา ซอนมี หยุด เลมี เลมี โด ที ลา ที มี ซอนลา หยุด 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 ลา หยุด ซอนลา ซอนลา ซอนมี หยุด เลมี เลมี โด ที ลา ที มี ซอนลา มี เลโด ที โด ลา ซอนลา มี ซอนลา โด เลโด ลา ลา มี ซอนลา โด เรโด ลา ลา นะครับผม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองเล่นพิณให้ดูนะครับ โอเค สาม ไป นะครับผมก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นใส่กับจังหวะ จังหวะเป็นจังหวะลำเพลิน ให้ฟังดูนะครับผม โอเค อ่า จังหวะลำเพลิน A minor นะครับ อ่ะ ลองตัวนี้ดู อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมต้องแชร์เสียงก่อนนะครับ โอเค อ่ะ โอเค อันนี้คือ จะเล่นใส่พิณดิบๆนะครับผม อ่ะ โอเคครับผม อืม <chuckles> ตื่นเต้นโอเคนับกันนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป อ่ะลองอีกรอบหนึ่งนะครับ สอง สาม ไป อ่า นะครับผม ก็จะ ประมาณนี้ <laughs> นะครับผม ก็ สำหรับคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าคนไหนนะครับสนใจที่อยากจะเรียนพิณออนไลน์กับผมนะครับ แบบตัวต่อตัวเลยนะครับผมอ่าเรียนแบบเปิดกล้องมาคุยกันนะครับ อ่าติดตรงไหนมีปัญหาตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับผม ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า ครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ